รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า ร่วมกับการบินไทย ปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ ปตท บริษัทโคเรีย แอล อี ดี แอนด์ อีควิปเมนต์ จำกัด
เวที คนเก่ง
สวัสดีครับได้เวลาของคนเก่งอีกแล้วกับเวทีคนเก่งครับการแข่งขันตอบคำถามของน้องระดับมัธยมศึกษาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับโรงเรียนใดอยากส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันสมัครมาได้เลยนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้และสองทีมวันนี้มาจากภาคอีสานครับมาจากโรงเรียนไหนจังหวัดอะไรไปพบกันได้เลยครับ สองคนเก่งโรงเรียนสารคามพิทยาคมจังหวัดมหาสารคามแข่งขันกับโรงเรียนสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์ทีมใดจะคว้าแชมป์ประจำสัปดาห์ไปครองตามเชียร์กันเลย
ช่วงร้อยเรื่องรอบโลกกับการบินไทย สนับสนุนโดยการบินไทย
ช่วงแรกครับร้อยเรื่องรอบโลกกับการบินไทยคำถามจะมีทีมละสิบข้อนะครับแบ่งออกเป็นชุดคำถามละห้าข้อให้แต่ละคนรับผิดชอบไปในเวลาสี่สิบห้าวินาทีครับเราจะเริ่มจากสุปรียานะครับของสารคามพิทยาคมก่อนพร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
สี่สิบห้าวินาทีเริ่มครับหนองน้ำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสกลนครชื่ออะไร
ผ่านค่ะ
พระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะมีนามว่าอะไร
ผ่านค่ะ
ประเทศฟินแลนด์มีภาษาราชการสองภาษาคือภาษาฟินแลนด์และภาษาอะไร
อังกฤษค่ะ
ผิดครับระบบสุริยะจักรวาลของเราดวงอาทิตย์มีดาวเคราะห์เป็นบริวารกี่ดวง
แปดค่ะ
ถูกต้องครับการแข่งขันตูเดอฟรองก์เป็นการแข่งขันกีฬาอะไร
วิ่งม้าเหรอคะ
ผิดครับ หนองน้ำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสกลนครชื่ออะไร
ผ่านค่ะ
พระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะมีนามว่าอะไร
ผ่านค่ะ
การแข่งขันตูเดอฟรองก์เป็นการแข่งขันกีฬาอะไรหมดเวลาครับหนองน้ำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสกลนครชื่อหนองหานพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะมีนามว่าราหุลประเทศฟินแลนด์ครับมีภาษาราชการสองภาษาคือฟินแลนด์และภาษาสวีเดนหรือ Swedish ตูเดอฟรองก์ไม่แข่งม้านะฮะแข่งจักรยานทางไกลนะฮะตอบถูกข้อเดียวนะครับสิบคะแนนครับสุปริยา
ค่ะ
มาที่นัดครับของสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์นะฮะเริ่มนะครับนิทานสอนใจเรื่องพ่อแม่รังแกฉันประพันธ์ไว้โดยท่านใด
ผ่านครับ
แม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือแม่น้ำใด
แม่น้ำ โขง
ผิดครับสหรัฐอเมริกามีพรรคการเมืองใหญ่คือพรรคดิโมแครตและพรรคใด
ริพับลิกันครับ
ถูกต้องครับพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์และประสาทพรแก่บ่าวสาวเรียกทั่วไปว่าพิธีอะไร
ผ่านครับ
ครูบาอาจารย์คำว่าบามีความหมายว่าอะไร
ผ่านครับ
นิทานสอนใจเรื่องพ่อแม่รังแกฉันประพันธ์ไว้โดยท่านใด
ผ่านครับ
พิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์และประสาทพรแก่บ่าวสาวเรียกทั่วไปว่าพิธีอะไรหมดเวลาครับพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์และประสาทพรแก่บ่าวสาวเรียกว่ารดน้ำสังหรือหลั่งน้ำสังครูบาอาจารย์คำว่าบาก็แปลว่าครูหรืออาจารย์เช่นเดียวกันพ่อแม่รังแกฉันใครประพันธ์ครับพระยาอุปกิตศิลปสารนิ่มกาญจนาชีวะแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือแม่น้ำชีครับตอบถูกหนึ่งข้อสิบคะแนนครับ ต่อไปมาที่นัทดนัยนะฮะสารคามพิทยาคมสี่สิบห้าวินาทีเช่นเดียวกันเริ่มครับกระบวนการใดมีระบบการฆ่าเชื้อในน้ำนมที่สูญเสียวิตามินน้อยที่สุด
พาสเจอร์ไรซ์ครับ
ถูกต้องครับหนึ่งคืบมีกี่นิ้ว
สิบนิ้วครับ
ผิดครับเรณูนครเป็นอำเภอของจังหวัดใด
ผ่านครับ
เราเรียกลมพายุที่มีกำลังแรงจัดทุกชนิดว่าลมอะไร
ผ่านครับ
ประเพณีบุญบั้งไฟของภาคอีสานจัดขึ้นเพื่อเหตุผลข้อใดเป็นสำคัญ
ขอฝนครับ
ถูกต้องครับ เรณูนครเป็นอำเภอของจังหวัดใด
พัทลุงครับ
ผิดครับเราเรียกลมพายุที่มีกำลังแรงจัดทุกชนิดว่าลมอะไรครับ หมดเวลาครับลมที่มีกำลังแรงจัดทุกชนิดเนี่ยจะเรียกว่าลมสลาตันนะฮะเรณูนครไม่ใช่อยู่พัทลุงนะครับเรณูนครอยู่นครพนมตอบถูกกี่ข้อครับ
สองข้อ
สองข้อยี่สิบคะแนน และก็จะมาหาคนสุดท้ายนะครับคือธนวันครับสี่สิบห้าวินาทีนะฮะเริ่มครับผู้ที่ค้นพบวัคซีนในการรักษาโรคพิษสุนัขบ้าคือใคร
ผ่านค่ะ
พิธีล้างบาปของศาสนาซิกเรียกว่าพิธีอะไร
ผ่านค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสังกัดกระทรวงใด
ผ่านค่ะ
ส่วนใดของในตาที่นำไปบริจาคเพื่อเปลี่ยนให้คนตาบอด
ผ่านค่ะ
กาลทวีปคือทวีปใด
ทวีปแอฟริกาค่ะ
ถูกต้องครับผู้ค้นพบวัคซีนในการรักษาโรคพิษสุนัขบ้าคือใคร
ผ่านค่ะ
พิธีล้างบาปของศาสนาซิกเรียกว่าพิธีอะไร
ผ่านค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสังกัดกระทรวงใด หมดเวลาครับผู้ว่าราชการจังหวัดสังกัดกระทรวงมหาดไทยฮะส่วนใดของในตาที่นำไปบริจาคเพื่อเปลี่ยนให้คนตาบอดคือกระจกตาครับพิธีล้างบาปของศาสนาซิกคือพิธีปาหุนผู้ค้นพบวัคซีนในการรักษาโรคพิษสุนัขบ้าคือหลุยส์ปาสเตอร์นะครับตอบถูกกี่ข้อ
หนึ่ง
หนึ่งข้อสิบคะแนน มาดูสรุปคะแนนครับสุรวิทยาคารครับยี่สิบคะแนน สารคามพิทยาคมครับสามสิบคะแนน ตอนนี้พักสักครู่ครับ
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วงรอบรู้อาเซียน สนับสนุนโดยบขสขนส่งความสุขทุกเส้นทางโทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์ โฟร์ เอ็ม มัลติมีเดียโทร ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า คอปเปปังเลอแปงอร่อยนุ่มสองไส้สิบสามบาทหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ขอเชิญศิษย์เก่าสรทพบปะสังสรรค์วันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค
รอบรู้อาเซียนคำถามจากรูปภาพมาแล้วนะครับช่วงนี้น้องๆจะมีโอกาสเลือกภาพที่เกี่ยวข้องกับประเทศอาเซียนทีมละสองภาพเลือกแล้วเวลาสิบห้าวินาทีในการตอบครับตอบถูกแปดสิบคะแนนครับไม่ตอบหรือตอบผิดทีมที่ไม่ได้เลือกภาพนั้นจะมีโอกาสขโมยคะแนนและถ้าถูกในเวลาสิบห้าวินาทีก็แปดสิบคะแนนเช่นเดียวกันนะครับเราจะเริ่มจากโรงเรียนสารคามพิทยาคมนะครับเลือกภาพไหนครับ
ขนมปังเลอแปงครับ
ขนมปังเลอแปงค่ะ
ขนมปังเลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยเป็นภาพ นี่คือโบสถ์ยุคสเปนนะครับทั้งสี่แห่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปคำถามนะครับสารคามพิทยาคมครับ โบสถ์ยุคสเปนสี่แห่งในฟิลิปปินส์สร้างเป็นสถาปัตยกรรมแบบใดครับ หมดเวลาครับโอกาสจะกลับมาที่สุรวิทยาคารครับสิบห้าวินาทีเช่นเดียวกัน
โรมันคาทอลิก
โรมันคาทอลิกผิดครับไม่ใช่นะครับบาโรกหรือบารอกนะครับประกอบด้วยคือหนึ่งโบสถ์ซานออกัสตินในกรุงมะนิลาสองโบสถ์ซานตามาเรียในจังหวัดอิโลคอสซูสามโบสถ์ซานออกัสตินในจังหวัดอิโลคอสนอเตและโบสถ์ซานโตทอมัสในจังหวัดอิโลอิโลนะครับภาพแรกไม่มีใครได้คะแนนมาลุ้นภาพที่สองกันต่อดีกว่านะครับสุรวิทยาคารจะได้เลือกครับเลือกภาพไหนครับ
นมสดหนองโพค่ะ
นมสดหนองโพ
นมสดหนองโพดื่มหนองโพให้เราโตไปด้วยกันเป็นภาพ นี่คือลักษณะภูมิประเทศของบรูไนนะฮะเป็นประเทศเล็กๆตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวคำถามครับ พรมแดนของประเทศบรูไนด้านที่ไม่ติดกับทะเลจีนใต้ติดกับรัฐใดของประเทศมาเลเซียครับ หมดเวลาครับโอกาสขโมยคะแนนมาแล้วครับสารคามพิทยาคม
มะละกาครับ
มาลากาผิดครับรัฐซาราวักครับเคยได้ยินไหมซาราวัก ประเทศบรูไนนั้นประกอบด้วยพื้นที่สองส่วนไม่ติดกันครับคือภาคตะวันตกและภาคตะวันออกโดยที่ประชากรร้อยละเก้าสิบเจ็ดอาศัยอยู่ในส่วนด้านตะวันตกครับสองภาพแล้วไม่ได้คะแนนเลยนะครับมาลุ้นภาพต่อไปว่าจะได้คะแนนหรือไม่สารคามพิทยาคมครับเลือกภาพไหนครับ
ปตทพลังที่ยั่งยืนครับ
ปตทพลังที่ยั่งยืนค่ะ
ปตทพลังที่ยั่งยืนเป็นภาพ นี่คืออนุสาวรีย์เจ้าสุภานุวงศ์ครับเป็นผู้นำการต่อสู้กับฝรั่งเศสและเป็นผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ลาวคำถามครับสารคามพิทยาคม เจ้าสุภานุวงศ์เคยดำรงตำแหน่งใดในการบริหารประเทศครับ
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์ผิดครับไม่ใช่นะโอกาสขโมยคะแนนมาแล้วสุรวิทยาคารครับสิบห้าวินาทีครับ
เจ้าพระยาหรือ
ผิดครับตำแหน่งของท่านคือประธานประเทศหรือประธานาธิบดี เจ้าสุภานุวงศ์เป็นบุคคลสำคัญที่มีส่วนในการเรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศสท่านได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนแรกของประเทศลาวสามภาพแล้วนะฮะไม่ได้คะแนนเลยเรามาดูต่อในภาพสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นภาพของปุ๋ยออร์แกนิก ที พี ไอ เป็นภาพ นี่คือธงชาติของประเทศหนึ่งในกลุ่มอาเซียนนะครับคำถามครับสุราวิทยาคารครับ ธงชาตินี้เป็นธงชาติของประเทศใดครับ
เมียนมาค่ะ
ถูกต้องครับแปดสิบคะแนน เมียนมาชื่อเต็มคือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะครับอ่ะมาดูสรุปคะแนนครับสุรวิทยาคารทีมสีแดงหนึ่งร้อยคะแนน สารคามพิทยาคมนะครับเท่าเดิมครับสามสิบคะแนน ช่วงหน้าเราจะมาลุ้นกันต่อนะครับแต่ตอนนี้พักไปเที่ยวกันก่อนนะครับกับการรถไฟแห่งประเทศไทยในเที่ยวสุขใจรถไฟปูนปูนไปเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เที่ยวสุขใจรถไฟปูนปูนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกับรถจักรไอน้ำเที่ยวพิเศษ ซึ่งปีหนึ่งมีให้บริการ สี่ ครั้งในเฉพาะโอกาสสำคัญสำคัญเท่านั้นค่ะ
รถจักรไอน้ำหรือ Steam Train รุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้รับการ Maintenance หรือบำรุงรักษาอย่างดี ปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่โรงรถจักรธนบุรี เพื่อใช้ลากจูงขบวนรถที่จัดเดินรถใน Special Occasion หรือโอกาสพิเศษ
เราจะไปกับขบวนรถไฟหัวรถจักรไอน้ำโบราณเส้นทางพิเศษกรุงเทพนครปฐมไปกันเลยค่ะ
รถจักรไอน้ำที่พาเราโลดแล่นไปยังเส้นทางการท่องเที่ยวในวันนี้เป็นรถจักรไอน้ำหมายเลข แปดสองสี่ และ แปดห้าศูนย์ รุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สร้างขึ้นในประเทศญี่ปุ่น นำเข้ามาใช้งานในประเทศไทยเมื่อเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ในสมัยโบราณ รถจักรไอน้ำใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง ต่อมาได้ดัดแปลงให้เป็นรถต้นแบบที่ติดตั้งระบบน้ำมันในการเผาไหม้แทนฟืนค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการซ่อมแซมครั้งใหญ่ โดยการเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ พร้อมติดตั้งระบบห้ามล้อลมอัดเพื่อความปลอดภัยสำหรับลากจูงขบวนรถพิเศษ จากทิวทัศน์สวยงามสองข้างทางรถไฟมาร่องเรือชม River Scenery หรือทัศนียภาพริมน้ำ แวะชมโบสถ์ปรกโพ Unseen Thailand ที่วัดบางกุ้ง จังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ จากสมุทรสงครามเราเดินทางมาสู่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เพื่อชมการแสดงหนังใหญ่วัดขนอน ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของวัฒนธรรมไทย ก่อนเดินทางกลับด้วยขบวนรถจักรไอน้ำขบวนประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ทุกครอบครัวล้วนได้รับความสุขกลับบ้าน A truly enjoyable experience หรือการเดินทางท่องเที่ยวที่สนุกสนานปลอดภัยโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
การให้บริการนำเที่ยวแบบ excursion หรือการบริการนำเที่ยวระยะใกล้ๆนะคะ โดยขบวนรถจักรไอน้ำในเส้นทางพิเศษ เราจะเน้นเส้นทางสำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์ และแหล่งรวมศิลปะวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นค่ะ ถ้าท่านสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ call center หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สำหรับวันนี้แนนต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วง English Quiz
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
English Quiz มาแล้วนะครับ กับครูเอพัชรีรักษาวงศ์
What is your favorite subject?
Science.
You like science, okay. And what about you? What's your favorite subject here?
Science.
Science, they both like. วันนี้หมวดของเรานะคะ Easy peasy Japanese.
โอ้โห
Let's go find out here.
มาดูกันเลยครับ หมวด
All about air travel.
โอ้โห ค่อนข้างง่ายนะ
เห็นมะเห็นมะ
ง่าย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  มีเวลาหนึ่งนาทีครึ่งครับ เริ่มจับเวลาเขียนเลยครับ
ลองนึกกันดูนะคะว่าการเดินทางนะคะ โดยเครื่องบินเนี่ยมีอะไรบ้างจะต้องถืออะไรขึ้นเครื่องบ้างหรือเปล่า
เจออะไรนะทุกได้ทุกอย่างเลยนะฮะ
เจออะไรบนเครื่อง
ระวังคำซ้ำกันนะครับ ในทีมเดียวกันห้ามซ้ำกันนะครับ ตรวจนิดนึงถ้าคำซ้ำกันก็ลบออกเขียนแค่คนเดียวนะครับ
สิ่ง ตรวจวิธีสะกดด้วย
อ่า
นะคะ สะกดถูกหรือเปล่า สลับตัวอักษรหรือเปล่า Check the spelling of your word.
อี
หมดเวลาไปแล้วนะครับ ลองตรวจการบ้านเลยดีกว่า
มาเริ่มที่กระดานนี้แล้วกันนะคะ
ครับ
plane นะคะก็คือเครื่องบิน pilot นักบินคำนี้สิ massage
นวด
การนวดเราไม่ให้นะคะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องโดยตรง
อื ม ครับ ครับ
อันนี้ไม่ให้ค่ะต่อไปค่ะ abroad abroad นี่แปลว่าอะไรเอ่ย
เดินทางไปต่างประเทศนะครับ
ถูกต้อง
อืม
ให้นะคะอันนี้สิ
ฮะ
passy
เขียนไม่เขียนไม่เสร็จพาสปอร์ตครับ
จะเขียนว่าอะไร แต่ไม่เป็นไรนะคะตรงนี้ไม่ได้ไปได้ตรงนู้นเพราะคำนู้นถูกต้องค่ะ passport ก็คือหนังสือเดินทาง
อ๋อ ครับ
bag อันนี้ได้ค่ะ
ห้าคำ คำละยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยคะแนนครับ
ไปกันที่ฝั่งสีแดงนะคะ
ครับ โอ้โห นี่เขียนเต็มเลย สิบคำ
gate ถูกต้องนะคะประตู
ครับ
passenger ผู้โดยสารได้ bag คำนี้ก็ถูกต้องนะคะกระเป๋าถุงได้หมด
ถุง <laughs> กระเป๋า
อันนี้ first class ชั้นหนึ่งเลยนะคะถือว่าเ, เป็นตั๋วราคาที่แพงสุดที่สบายที่สุดชั้นธุรกิจก็มี
ครับ
business เนี่ยสะกดผิดสะกดยังไงลองดูอีกทีหนึ่งโอเคขอบคุณค่ะ
เออ เพิ่ม S มาอีกตัวหนึ่งนะฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะตัดไปตรงนี้
อ่า
แต่เขียนติดกันนะคะคือ business
อ่ะ
passport หนังสือเดินทางถูกต้องนะคะ airport คำนี้จริงๆน่าจะนึกถึงก่อนเลยนะเมื่อเดินทางเนอะอืมสนามบิน
ครับ อืมเนาะ เออ
pilot นักบินถูกต้องค่ะ
ครับ
airplane
อืม
ได้เหมือนกันค่ะ
ฮะ เอ
cloud
อ อันนี้น่าสนใจเออ
เมื่อเดินทางด้วยเเครื่องบินเนี่ย
เครื่องบินใช่ไหม
มองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยก็จะเห็นก้อนเมฆเป็นปุยๆ
เออ
แต่ว่าเราให้ไม่ได้
แปดคำ หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนครับ มาดูคะแนนที่ทั้งสองทีมทำได้ดีกว่าครับ สารคามพิทยาคมมี หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนน โรงเรียนสุราษฎร์วิทยาคารครับ สองร้อยหกสิบ คะแนน แชมป์ประจำสัปดาห์ครับ ยินดีด้วย
เวที คนเก่ง
แชมป์ประจำสัปดาห์ได้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท โดยคุณวรรณาเจริญธรรมสุขที่ปรึกษาฝ่ายการตลาด บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน มอบทุนการศึกษา ห้าพัน บาท และคุณสุวัฒนะศรีบุญเรือง ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการตลาดและสื่อสารการพาณิชย์ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน มอบทุนการศึกษา ห้าพัน บาท และมอบทุนการศึกษา สามพัน บาท ให้แก่รองแชมป์ประจำสัปดาห์ ได้แชมป์เรียบร้อยนะครับวันนี้ซึ่งแชมป์ก็อาจจะทำไมคลาวไม่ได้เกี่ยวการบิน
อ๋อ massage ก็มีบริการนี่ตลอด
เออมัสซาจไม่งั้น เดี๋ยวอาจจะมีบริการอะไรอื่นๆมาอีกเพียบหรือว่ามองจากหน้าต่างจะเห็นภูเขาต้นไม้ใบหญ้าอะไรเดี๋ยวยกมาก็จะไม่ได้นะเราหอยคำที่เกี่ยวข้องโดยตรงแบบนี้
ใช่ ค่ะ ในเรื่องของเคล็ดลับเนี่ยนะคะ ก็คืออย่างนี้เมื่อเราไปพบกับประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์นั้นให้มากที่สุดเข้าถึงมันให้มากที่สุดอย่างเช่น
อืม ครับ
การเดินทางเนี่ยแนะนำนะคะ บางทีเนี่ยไปเป็น field trip กับโรงเรียนเนี่ยคุณครูหรือว่าใครก็จะกรอกใบให้ใช่ไหม
ครับ
boarding pass เข้าออกเมือง immigration
อ่า
เราควรที่จะทำเอง
ขอกรอกเองดีกว่า
กรอกเองเราก็จะได้รับข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ย
อืม ครับ ใช่
มาจะเป็นคนที่รอบรู้มากยิ่งขึ้นอย่างเช่น first name last name surname flight number ก็จะเข้าใจทุกอย่างมากขึ้นไง
อืม ครับอ้าวมาถึงสุภาษิตภาษาอังกฤษบ้างวันนี้จะฝากอะไรไว้ครับ
Brave actions never want trumpet. Brave actions never want trumpet.
อือ หือ เหมือนถ้าทำอะไรที่กล้าหาญอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปทรัมเป็ตหมายถึงไปบอกให้ใครรู้ไหมไป
อืม อืม คือมันจะมีการประกาศไง
ออกเสียงประกาศอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมเวลาเออมันจะมีอะไรยิ่งใหญ่เกิดขึ้นมาตู้เป่า
อืม สมัยโบราณใช่ไหม เพื่อให้คนสนใจก่อน
ให้มัน โด่งดังไม่จำเป็น
อ่า ไม่ต้องนะฮะคือถ้าเทียบสุภาษิตไทยจะบอกว่าปิดทองหลังพระก็ได้คือทำสิ่งดีๆโดยไม่ต้องป่าวประกาศให้ใครรู้แต่ทำให้มากๆเต็มที่แล้ววันหนึ่งคนรู้ก็รู้เองก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะ
อืม ค่ะ
อ่าวันนี้ได้ทั้งสุภาษิตได้ทั้งเคล็ดลับนะครับอย่าลืมนะครับเดินทางเปิดหูเปิดตานึกคำภาษาอังกฤษไว้วิธีใช้คำศัพท์นั้นเป็นอย่างไรเพื่อพัฒนาตัวเองด้วยเวลาของรายการหมดแล้วนะครับกลับมาพบคนเก่งกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับเวทีคนเก่งวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
เวทีคนเก่ง